ลิบนี้ก็จะเป็นการหาจุดซื้อจุดขายจุดทำกำไรเนาะในกราฟของอีเทียมนะทุกคนเนาะซึ่งว่าแน่นอนอยู่แล้วเนาะอีเทียมก็จะเป็นกราฟหนึ่งที่ว่าค่อนข้างว่าอ่าเอื้นม่าตลาดค่อนข้าง่าเป็นเทรนและกลารง,งานเนาะเพราะว่าเป็นเหรียญน,น้อยเนาะเหรียญที่่บนญยหลายเนาะเป็นเหรียญที่หอมาจากอีเทียมนะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะอ่านำสีให้ให้เบิ่งตัวนี้นะหนึ่งเนาะอ่าความแตกต่างของอ่สาส่วนหญเนาะกราฟอีเทียมนี่จะเป็นกราฟทีค่อนข้างว่ามีเทรนเนาะ มีเทนเนาะเพราะว่าเป็นเหรียญที่โบนญยหลายเนาะ <c oughs> การซื้อการซื้อการขายบิตคอย์เล็กๆน้อยๆเอ่อการซื้อการขายอีทิียมเล็กๆน้อยๆนการมีผลต่อตลาดได้แล้วเนาะทุกคนซึ่งต่างจากบิตคอยเนาะบิตคอยการจะซื้อให้แบบเอนว่าให้มีผลต่อตลาดนี้ต้องใจแบบเอนว่าอ่าขึ้นหลายเนาะในการที่ว่าจะมีผลต่อตลาดเนาะเชิงว่าต่างจากอ่าอีทิลียมเนาะ,ะหรือว่าเหรียญน,น้อยลงมาก็าอาจจะมีผลเนาะทุกคนเนาะ อันนี้แนะนำจะไม่เบิ่งก่อนว่าเทรนเนาะอ่าแน่นอนเนาะคนที่เทรดอีเทเรียมนี่จะเทรดตามเทรนเนาะถ้าหากว่าอยากมีกําไรเนาะแนะนําแนะนําเลยเนาะหรือว่าวิธีการนี้เนาะจะเทรดตามเทรนนะสังเกตเนาะจุดนี้เนาะเขาเข้าออเดอร์บายเนาะจุดนี้เขาเข้าออเดอร์เซลเนาะจุดนี้เนาะอ่าเขาเข้าออเดอร์บายเนาะอ่าจุดนี้เขาออเดอร์เซลเนาะจุดนี้เข้าบายเนาะจุดนี้เข้าเซลเนาะทุกคนเนาะอ่า แล้วเขามาเบิ่งเนาะเทรนที่เป็นอ่า uh, แล้วเขากลับมาบวกกับเนี่ยครับแนวตันเขาจะได้ข่าวจีว่าเขาจะฮู้เลยเนาะว่าตลาดจุดใดควรเข้าบุคคลเข้าเนาะทุกคนเนาะอ่าอันนี้จะเป็นอ่าหนึ่งเนาะหนึ่งจีว่าเทคนิคที่ว่าโค้ชอาจารย์หลายๆคนจีว่าเขาความบุคคลได้เทรนกันเนาะทุกคนเนาะอ่าอันนี้เป็นกรอบใหญ่ๆเนาะอิชิลี่ฮัมเนาะจาลินเป็นกรอบใหญ่ๆเนาะกรอบใหญ่นี้มีโอกาสทำกำไรได้หลายเนาะทุกคนเนาะแต่กรอบแบบนี้เนาะกรอบน้อยๆนี่อ่ากรอบตัวนี้เนาะ กรอบตัวนี้นี่นําแนะนําว่าเป็นกรอบที่ว่าบโให้เทตเนาะอ่าโบควรเทตเนาะก็อบ่าขั้นกรอบแบบนี้เนาะหรือว่าในกรอบสี่เหลี่ยมนี่สสารอ่ะใหม่ให้มันแปลงนิดนึงเนาะอ่าขั้นว่าในในตัวนี้เนาะในตัวนี้เนี่ยบบควรเทตเนาะอันนี้กรอบที่จะนำซ้อนกันแบบนี้เนาะขั้นเป็นแบบนี้บบควรเทตเนาะสำหรับเรียงร้อยนะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวเขาก่อนอื่นเนาะเดี๋ยวเขาสิมาเบิ่งกันเนาะงูแล่ะเนาะว่าจุดใดควรเทตจุดใดโบควรเทตเนาะแล้วเขาก็จะมาเบิ่งกันนะทุกคนเนาะสมมติว่าอันนี้สักนะทุกคนเนาะ เดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งกันเนาะปัจจุบันนี้ก็คือตลาดเนาะตลาดกะมาต่างจีว่าเราวิเคราะห์กันเนาะเขาวิเคราะห์กันมาเนาะอ่าปัจจุบันนี้เนาะซึ่งว่าปัจจุบันนี้เนาะตลาดกําลังมาในกรอบใหม่เนาะมาในกรอบโซนนี้เนาะทุกคนเนาะมาในกรอบโซนนี้กรอบโซนนี้เนาะซึ่งว่ากรอบนี้มีทิศอาเป็นกรอบที่ว่ามีโอกาสทํากําไรจากกรอบนี้นะทุกคนเนาะอ่าคานว่ามันเขาจะมาเบิ่งกันเนาะทุกคนเนาะ เด uh, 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 uh ี๋ยวออเดอร์เขาต่อไปหาซืเข uh ้า huh. ก uh ัน huh. ท right ุกคนเนาะอ่ะ like อ right ่าเอาไปสิบเหรียญเนาะทุกคนเนาะอ่าสิบเหรียญเพราะว่าอ่าออเดอร์แรกนี่เขากำบังมั่นใจปันในนะว่าสิทำกำไรสิโปรฟิตได้บอทุกคนเนาะแต่ว่าคันมันลงมาเนี่ยในกรอบลิ้นในกรอบเนี่ยน้ำจะไปเบิดเลยสิบเก้าเหรียญเนาะแต่คันมันออกนอกกรอบนี้ปุ๊บเนาะอ่าน้ำก็ต้องอ่าขนาดบวทะลุกรอบที่น้ำแต้มไปนี่นะโอ้ทะลุเนาะโอเคทะลุอันบ่ทะลุอินบ่ทะลุใบขึ้นเนาะ อ่าใบคืนเลยเนาะเพราะว่าโบถันจำเลยทุกคนเนาะอ่าบ่เป็นอย่างเนาะเพราะว่าสังเกตเนาะอันนี้จะเป็นจุดอ่าการเข้าออเดอร์บายเนาะอันนี้จะเป็นจุดการเข้าออเดอร์บายเนาะอันนี้จะเป็นจุดหนึ่งเนาะซึ่งวัดขั้นตีเทียนอ่ะเสร็จประมาณนี้เนาะก็จะประมาณนี้แหละทุกคนเนาะซึ่งวัดตลาดอ่าอันนี้เนาะตลาดเนาะตลาดอีกที่หนึ่งจะเป็นตลาดที่ว่าอ่าเขาค่อนข้างว่าจะเทรดตามเทรนหลายกว่าเนาะ พราะอีทเรียมจะงามเนาะอะไรมีโอกาสที่เหาโปรฟิตแบบถ้าไม่ติดสิบไม่ติดเนี่ยมีโอกาสได้หลายเด้อทุกคนเด้อเนาะฉะนั้นกราฟอีทเรียมจึงเป็นหนึ่งหนึ่งในกราฟที่ว่าอ่านำมาเขตเนาะจางงามเนาะอีทเรียมหรือว่าเหรียญที่แบบอ่าเป็นอ่าผมซึกว่าสังเกตเนาะกราฟบิตคอยกับกราฟอีทเรียมกราฟอีทเรียมจะงามกว่าเนาะหลายคนเนาะเทรดมาสองสามปีบุเคยโปรฟิตทำกำไรได้เลยบิตคอยเนาะแต่ว่าขาดมาว่าน้ำน้ำเทรดหรืบ่น้ำกระเทดได้ อ่านำเทรดได้บิตคอยน้ำกเกเตรได้นะแต่ว่าค่าทุกท่านยังเป็นมือใหม่อยู่เนี่ยอยากจะมาเทรดกับบิตคอยนี่เนาะแล้วเขายังบวรึงเนาะบวรึงในสภาเวลาเวลาตลาดพันผวัวนะสังเกตแม่ทุกคนอ่าได้มีส่วงได้ทุกคนจะได้เนาะมีส่งเสียทุกคนจะเสียอันนั้นเป็นพลแต่ว่าส่งเสียก็คือตอนตลาดโบงามแล้วทุกคนเนะาะายึดเข้าตลาดบา่ไนดะ้เนาะเห็นให้ทุกคนนี่แนะหละเนาะเฮ็ดให้ทุกคนนี่ผันผวนเนาะหรือว่า เหตได้ทุกคนเนยบวสามารถต่อสู้กับตลาดได้เนาะทุกคนเนาะเสิร์ฟออเดอร์นี่ยเราก็ไปออเดอร์บ่ายเนาะตามจังหวะของตลาดเนาะที่จริงขั้นเข้าแต่ต้นๆพี่ก็มีโอกาสทํากําไรได้ละเนาะทุกคนเด้อเนาะอ่าอันนี้คือนําแต้มให้เบิรงเนาะอ่าแต้มให้เบิรงละเดี๋ยวจะขอรูปด้วยเพราะเดี๋ยวมันมันลหลายอย่างเนาะทุกคนเนาะอ่าเดี๋ยวเสี่ยให้ใหม่เลยเนาะทุกคนเนาะอ่าเนาะไปสาวหนึ่งเนาะทุกคนเนาะสำรับอ่าอันนี้ก็ยังไปตามเทรนด์นี้อยู่เนาะทุกคนเนาะแต่ว่าอาจจะไปได้บุกไก่ล้วเนาะทุกคนนเาะ อาจจะใบเล็กโอกาสโอเคยังบายต่ออีกเนาะอ่าใบขึ้นไปต่ออีกนะเพราะว่านำนำสังเกตเนาะตลาดก็คือนำบอกเนาะอ่าจุดนี้จะเป็นจุดสตาร์บายเนาะอ่าจุดนี้จะเป็นจุดบายเนาะอ่าจุดนี้จะเป็นจุดบายเด้ออ่าอันนี้จะเป็นจุดบายเนาะเขาจะมาเบิ่งกันเนาะว่าจะขึ้นไงงามๆบ่เนาะอ่าอันนี้เนาะข้อดีของการเทรดอิทิเลียมเนาะหลายๆคนเนี่ยเทรดบิตคอยสเสียแล้วก็คุมอยู่หันเนี่ยคนเฮาเนาะต้องหลอกหลายๆกราบเนาะเขาเบิ่งกราบเบิ่งเนาะ คืออาศินักเทรดน้ำน้ำสิเปิดเบิงเนาะส่วนมีสองกราฟมีสามกราฟมีสี่กราฟน้ำก็จะเปิดเปิดเปิดเบิรงเนาะอ่ะกราฟใดมีกําไรเนาะกราฟใดเชฉยเออมันงามละน้ำจะเทรดกราฟนั้นเนาะเพราะนักเทรดเนาะเม่ได้ระบุว่าจะต้องจมบอยู่แต่อีสิ่งสิ่งนั้นสิ่งเดียวเนาะนักเทรดเนาะทุกคนคงบอกน้ำเป็นอย่างน้ำเป็นนักอาศินักลงทุนเนาะบอลใดที่ทำผลกำไรบอลใดที่ว่ากราฟอันนี้ทำผลกำไรได้น้ำจะลงทุนเนาะน้ำจะลงทุนในกราฟกราฟนั้นทุกคนเนาะ คนที่หั้ามคนอื่นเนาะบอให้ไปลงทุนกราบนุ่นบอให้ไปให้กราบนำบอกว่ามันเป็นคนที่เห็นแก่ตัวเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะเฮาเป็นนักลงทุนเนาะทุกคนเนาะกราบอ่ากราบเนี่ยันบุ่ย่ห้บังคับเนาะเงินก็เงินเฮาเนะทุกคนเนาะอ่าฉะนั้นเนาะนำเองเนี่ยนำเป็นนักลงทุนเนาะนำกจะเลือกราบที่ว่าเออตัวเองหมักเนาะและการู้สึกว่ามันงามรู้สึกว่าค่อยเทรดแล้วก็จะทำกำไรกับบันไดเนาะฉะนั้นอันนี้จึ่งปี่ให้ผลที่ว่าเป็นอย่างเนาะนำจึงเลือกอ่ากราบ ่าสังเกตแม่เนาะนำเทรดนำจะเจริบกัดต่ลองสังเกตเห็นบ่อ่าปัจจุบันนี้ต่อไปเขาจะเลื่อมเข้าออเดอร์เซลล์แล้วนะทุกคนเนาะเพราะตลาดพักดันขึ้นประด้แล้วเนาะทุกคนเนาะถามว่าสังเกตอ่าจันหู้ได้ยังไงสังเกตออเดอร์เซลล์เนาะสังเกตกรอบตัวนี้แม่เนาะกรอบตัวนี้เนาะสังเกตกรอบนี้เนาะอ่แหงแหงวอลุ่มแหงวอลุ่มนี่ยนะสังเกตเนาะอันดำดึงกรอบนี้ก็ได้อ่สังเกตเห็นบอสังเกตเนาะอ่ตัวนี้เขาจะเข้าออเดอร์เซลล์เนาะ มานี่มันใจสุดเนาะในการคาอเดอร์ซิลในมันี้เนาะอ่ะขายเลยเนาะทุกคนเนาะอ่าถ้าทุกคนหูกรอ,อบตัวนี้เนาะแล้วเขาจะมาวัดกรอบตัวนี้อีกกรอบหนึ่งเนาะอ่าอันนี้อันนี้แบบสลายมันจะมีอยู่ในแต่คอเสียนอ่อาคอเนาะดคอเสียนอ่ะสังเกตเนาะมันรุดกรอบโตตัวนี้เนาะกรอบตัวมีไส้ตัวนี้เนาะ,นะทุกคนเนาะจะให้ในตลาดนี้ล่วงลงอย่างหนักเลยเนาะทุกคนเนาะอ่าอันนี้คือเป็นเป็นหลายๆอย่างที่ว่าหลายคนบริข้าใจเนาะและการตลาดนี้ก็จะมีการเทลงมาเรื่อยๆเนาะ Hey, ลงมาตามจากว่าอของมันประมาณนี้แหลนะเราทุกคนเนาะอาจจะแต็มล้วในเนาะอ่ะเนาะอันนี้เนาะฉันั้นอันนี้คือเป็นการเทรดอีกอย่างหนึ่งเนาะเขาจะหู้ด้ะเขาต้องเบิ่งกรอบของมันเนาะทุกคนเนาะขณนเขาเบิ่งกรอบมันเขาจะเข้าใจเนาะว่าอ๋อกรอบแบบนี้เป็นแบบนี้กรอบแบบนี้เป็นแบบนี้เนาะบทเรียนตัวนี้จะมีเจาะลงลึกเนาะอยู่ประมาณ4ชัส่วโองเนานะในการเรียนคอร์สเนาะแต่วันะ่อันนี้ยกมาตัวอยา่างประมาณ10กว่านาทีเนาะอ่ะมันจะมาเบิ่งว่าตัวได้สามารถตีกรอบแด้แบบนี้เป็นต้นเนาะ อ่ะอันนี้ก็โอเคอาบายเนาะคือออเดอร์นี้เนาะออเดอร์นี้ก็จะไล่กรอบนี้เนาะกรอบนี้กรอบนี้หนึ่งกอบเนาะกรอบนี้ก็จะวัดจากหัวนี่เนาะแล้วก็จากนี้จากอ่าโซนนี้เนาะสเกลบอกมันจะขึ้นไปได้เนาะอ่ะอันนี้เนาะอันนี้จะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ว่า วัดเนาะไซวัดหรือว่าไซออเดอร์ที่ว่าวัดกรอบตัวเองเนาะจะหูได้ทันทีนะว่าตลาดจะขึ้นจะลงเนาะถ้าหัเบิ่งกรอบหูกรอบราคาเป็นเนาะหูกรอบว่าในตลาดจะขึ้นจะลงได้นะทุกคนเนาะอันนี้คือสิ่งสําคัญเนาะนำเองเนาะอาศัยประสบการณ์เฮียนหูมาสี่ปีลองพิดลองถึงสะสมเนาะต้องนั่งศึกษาเบิงตลาดให้หลายเนาะให้เข้าใจเนาะเขาจึงจะทาความเข้าใจมันได้นะทุกคนเนาะอันนี้คือสิ่งสําคัญหลายนะทุกคนเนาะอาสังเกตเนาะอ่ะออเดอร์นี้เด้อ เอาเดินนี้เนาะอ่ะเอาเดินนี้เนาะหลายคนเนาะหลายคนเอาเดินนี้หลายคนจะมากดเซล่ยเนาะแต่สําหรับน้ำน้ำจะกดบายเด้ะเนาะเอาเดินนี้เนาะหลายคนเนาะทุกๆุกท่านเนี่ยอาจจะกดเซล่ยเนาะทุกคนเนาะแต่น้ำจะเข้าออเดอร์บายเนาะทุกคนเนาะอ่ะเนาะแต่ว่าเนาะแต่ว่าถามว่าอ่ะบายเนี่ยมันใจบ่อเนาะน้ำบอกบายนี่คือความเสี่ยงอีกอย่างหนึ่งเนาะบายนี่คือความเสี่ยงเด้อทุกคนเด้อเนาะ อ่าบายคือความเสี่ยงเนาะเมื่อไรที่ขึ้นมันขึ้นมาต่ําถึงนี้ปุ๊บนี่เนาะขึ้นมาต่ํากรอบตัวนี้ปุ๊บนี่มีเลี่ยงลดเนาะตัวนี้เนาะขึ้นมาต่ํากรอบตัวนี้เมื่อไร้ี่มีเลี่ยงลดครัะทุกคนเนาะอ่าอุ๊ยลงเลยเนาะทุกคนเนาะคือกรอบตัวนี้เนาะกรอบตัวนี้คือสิ่งสำคัญหลายเด้อทุกคนเนาะเมื่อไรที่ตลาดขึ้นมาต่ากรอบตัวนี้ปุ๊บนี่ตลาดจะหลวงเลยเนาะทุกคนเนาะแต่เนาะแต่ถ้าหากว่าเมื่อกี้เนาะมันหยุดอยู่ในเส้นเนี่ยมันหยุดอยู่ในเนี่ยบกกเินนี้ะ อ่าอบกเกิดเนี่ยสมัครบายได้เนะมันจะปิดเขียวในน้อยเนาะแต่นี่เนาะสังเกตไหมเนาะหอบก่อนเนาะแล้วก็หอบนี่อีกเนาะทุกคนเนาะอ่าหอบนี่อีกเนาะหอบนี่ก็มีการที่ว่าพักดันตลาดกี่กันเนาะในส่วนเวลาของกรอบนี่คือกันนะทุกคนเนาะอันนี้คือสิ่งหนึ่งที่ว่าเทรดเดอร์หลายๆคนเนี่ยบุกเข้าใจมันเนาะทุกคนเนาะอ่าเทรดเดอร์หลายๆคนนี่บุกเข้าใจมันนะทุกคนเนะาะสังเกตเนาะเวลาที่มันขึ้นมาต่ำกรอบป๊อปเนี่ย มันจะมีการตีลงมาอีกเนาะสังเกตเนาะอ่ะมันขึ้นมาต่ำกว่าปุ๊บมันจะไหลลงเลยเนาะทุกคนเนาะอ่ะอันนี้คือเวลามันมาต่ําเส้นราคาเดิมเนาะกรอบเดิมของมันนี่เนาะหิีดให้ตลาดบอสามาที่จะขึ้นไปต่อได้เนาะอันนี้เป็นวิเขาเอื้นว่าการเบิ่งเนาะจุดจุดที่ว่าจุดเข้าออเดอร์บายเซลซื้อขายจุดทํากําไรเนาะกรอบนี้ควรเข้าได้กรอบนี้ควเข้าไ่ได้เนาะ มันจะมีหลายอย่างที่วีขอดลงลึกเจาะจงเฉพาะด้านของมันลงไปนะทุกคนเนาะอ่ะเนาะและ็สำหรับออเดอร์นี้เนาะอันนีงออเดร์เนานะอ่ะสำหรับออเดอร์นี้เนาะอ่ะขายนาะทุกคนเนาะแล้วออเดอร์แบบนี้เนาะหลายคนไปกดขายในออเดอร์แบบนี้เนาะซึ่งว่าออเดอร์แบบนี้นะํบบนนำบอกไว้ว่าถ้าเจ้าเป็นคนหนึ่งเนาะที่กดขายในออเดอร์แบบนี้เนาะนํำบอกเลยอันนี้คือความเสี่ยงของทุกๆุกคนเลยเนาะ อ่าค่าหากเขาเนี่เซลออเดอร์ไม่ีอันนี้เป็นออเดอร์ตัวอย่างเนาะน้ำบอกเลยว่าหลายคนไปกดขายในออเดอร์เหมืสังเกตมีกรอบตัวนี้อยู่ทุกคนเนาะสังเกตเนาะมันจะมีกรอบตัวนี้อยู่เนาะเมื่อใดที่มันลงลงต่ํามาต่ำครบกรอบนี่เมื่อใดเนาะใสอยู่ในกรอบครบกรอบนี้มันยากเนาะจีจะลงลงแดงนะมันจึงจะปิดปิดแดงแค่ไหนทุกคนเนาะอันนี้เป็นอีกหนึ่งออเดอร์ที่ว่าเพื้อนว่าความเสี่ยงเนาะทุกคนเนาะสังเกตเห็นบ่ เนาะจะเสียอยู่เลยเนาะเวลาที่มันตัดกรอบถึงกรอบก้องเนี่ยอันนี้เนาะอ่าทีนี้มันรูดกรอบแบบนี้แล้วเนาะเขาสามารถลงออเดอร์ได้เนาะทุกคนเนาะอ่านำจะตรงตึนขึ้นไปอ่าแปดสิบเอ็ดเนาะคือค่าหักรูดกรอบวันนี้แบบนี้เนาะเขาจะมาเบิรงกมามีกรอบตัวใดอีกเนาะอ่าแบบนี้เขาสามารถกดขายได้เนาะทุกคนเนาะอ่ากดขายได้เนาะเนื่องจากเนาะคำว่าเป็นอย่างถึงขายเนาะทุกคนเนาะจากนี้มาหานี่เนาะยังมาได้อยู่มาเยี่ยมมาได้อีกหนึ่งเนาะทุกคนเนา หรือสามารถมาได้หนึ่งแทงเทียนนั่นเองนะทุกคนเนาะอ่ามาได้อีกหน,นึ่นองแทงเทียนสังเกตเนาะอันนี้เก็บกรอบเดิมของมันเนาะอ่ะเนาะอันนี้เนาะสมารถมาได้จนถึงจุดนี้เนาะจุดนี้จะเป็นแนวแนวแนวหับเนาะแนวแนวหับของมันเนาะทุกคนเนาะอ่าซึ่งว่าออเดอร์นี้เนาะอ่าเป็นอย่างที่นคดขายกันได้อธิบายให้ฟังแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่าออเดอร์นี้เนาะเป็นออเดอร์ที่ว่าหลายคนบ่เข้าใจเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะทุกๆทางที่เข้ามาเทรดเนาะให้เข้าใจก่อนเนาะว่า จุดนี้ควันเข้าจุดนี้ควันออกเองต่างๆนะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะนำเซวาทุกๆคนที่้ามาเทปเนาะน่าจะมีความหูและกับประสบการณ์และก็ได้บทเรียนหลายๆอย่างไปว่าจุดใดกรอบใดวัดจักจุดใดนะทุกคนเนาะจุดใดที่เข้าได้จุดใดที่เข้าได้เนาะ้าเบิ่งคือสาหรับนานำบทีกรอบก็ได้เนาะแต่ว่านาเบิ่งแบบนี้นําก็จจหู้เลยว่าอ่าอันนี้คือกรอบที่หนึ่งละเนี่อันนี้คือกรอบของมันละแบบนี้เนาะอ่าอันนี้คือกรอบอีกกรอบหนึ่งละของมันละสี่แบบนี้ไปต้นเนาะ อ่านี้เนาะอ่ะอันนี้นําก็จะเข้าใจได้เนาะสำหรับเนื้อหาทุกการลงทุนมันมีความเสี่ยงเนาะให้นักลงทุนทั้งหลายเนาะศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนเนาะอ่าบอแนะนําไผให้มาลงทุนดอกมาหวางสิ่งที่นาเหตุมันเบิกสิ่งที่นําเท่มันเบิกเนาะนำเองเทดก็มีได้มีเสียเนาะการเทดนักลงทุนต้องเข้าใจก่อนจะหวังแต่จะได้เนาะมันมีได้มีเสียงเนาะนำบอกเวลาสองคลิปนี้เป็นบทเรียนในคอร์สเนาะคลิปก่อนหน้านี้จุดขาหาจุดบ่ายอ่าจุดบ่ายและจุดเสียเนาะ หาจุดทำกำไรใน BTC เนาะแล้วก็คลิปนี้เป็น Ethereum สองคลิปนี้จะลงคนละวันกันอ่าใครที่เข้ามาเบิรงเนาะเจ้าสูงดีหลานที่เจ้าบ่ต้องจ่ายเงินให้นำเนาะแต่มีโอกาสเข้ามาในเฮียนสิบสองคลิปกะใช้เวลาเกือบสามสิบนาทีสามสิบกว่านาทีเนาะเจ้ามีโอกาสเนาะลองเอาลองคิดดูว่าจะมีโอกาสเนาะทุกคนเนาะฉะนั้นเนาะาจากอ่าสถิติหลังบ้านนะส้นเคยเนาะทุกคนเนาะหกสิบเปอร์เซ็นต์เบิรงแล้วยังบ่ทันได้กดติดต่างสองดีเคนาเนาะแล้วก็ โน้นหนึ่งเนาะแล้วก็อีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะทุกคนเนาะอ่าจีเบิรงกและกูติดตามขอขอบใจเนาะราคาไพ่หยากให้นำเฮ็ดคลิปคอนเทนต์เนื้อหาแบบใดเนาะคอมเมนต์อยู่ของคลิปเลยเนาะทุกคนเนาะแล้วสารับผู้ใด้จีเบิรงคลิปแล้วยังวันนั้นเข้าใจอยากให้เฮ็ดคลิปใดเนาะ EP ที่เท่าใดคลิปใดเนาะเอิ้นมาคืนเนาะหรือว่าเนื้อหาเจาะจงลงไปลึกกว่านั้นอีกก็ได้เส้นเกินเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามาเบิรงเนาะถ้าผู้ติดตามอ่า เอิ้นว่าฮอตหนึ่งหมืนคนไม่ได้เนาะใน u t u b e เนาะน้ำจะคัดเลือกเอาสิบคนเนาะเอฟซีนะในในสองที่อ่ะยูทูบเนาะที่ติดตามนะซุ่มเอาเลยเนาะเอาเข้ามาเรียนคอร์สฟรีเลยสามสิบอ่าสามสามหมื่นห้าพันบาทนะเนา่ต้องจ่ายไม่แต่บาทเดียวเนาะจะเอาเข้ามาเรียนฟรีในเวลาหนึ่งเดือนเต็มๆเนาะคูณสองของในคอร์สปกติจักสิบมือเนาะทุกคนเนาะราคา อ่ะอันนี้เนาะสำหรับผู้ใดที่อ่านกะติดตามไปเลยนะทุกคนเนาะอ่ะฝากเลยทุกคนเด้อสำหรับคลิปนี้เนาะทุกคนคิดว่าจังไหนกะคอมเมนต์คำตอบนะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้มาหากไปเท่านี้เด้อทุกคนเด้อบายบายแล้วเจอกันใหม่ในอีพีต่อไปเนาะเดือนนี้นี่แบบหนึ่งโมงสองสามโมงนึงยังอัดคลิปอ่ะทุ่มเทให้กับทุกคนยเนาะทุกคนเนาะอ่ะแล้วก็ว่ากันไปเท่านี้เด้อทุกคนเด้อติดตามกันเนาะอย่าลืมติดตามกันกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อบรรเทา เนื้อหาสำคัญเนาะได้เบ่งก่อนหมูได้เอาไปเฉดก่อนหมูก็ได้เปรียบก่อนหมูนะทุกคนเนาะอ่ะสำหรับคลิปนี้ว่ากันไว้เท่านี้เนาะบ๊ายบาย